ถ้าเกิดว่าจะเอาขี้เถ้าไปใช้แทนปุ๋ยโพแทสเซียมฟังสิ่งนี้ค่ะ หลายๆ ครั้งเรามักจะเผาไม้ในสวนพอเผาเสร็จเนี่ยเราก็มักจะเอาเมล็ดผัดไปหยอด ก็จะเอาไปหยอดตรงขี้เถ้านั่นแหละค่ะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วขี้เถ้าเนี่ยเขามีความเป็นด่างแล้วอินทรีย์วัตถุตรงนั้นเนี่ยมันก็ถูกเผาไปหมดแล้ว มันจะเหลือแร่ธาตุอะไรเอาไว้ให้ต้นไม้เขาได้กิน คนยุคใหม่ๆเนี่ยเขาก็คิดแบบนี้ แต่พอเราเห็นรุ่นพ่อแม่เนี่ยเอาผลไม้หรือว่าเอาเมล็ดไปหยอด หรือเอาไปปลูกบริเวณนั้นมันกลับโตสวยทำไมมันดูขัดขัดกันเรื่องนี้มันมีที่มาค่ะปลาก็ไปเอาผลงานของสถาบันเกษตรในไทย และผลงานของต่างประเทศเล่าให้ฟังแบบสรุปสรุปมันก็มีอยู่ว่าขี้เถ้าที่เราเผาได้เนี่ยมันมีความเป็นด่างที่มักจะกลัวกันว่า พอเอาไปใส่โคนต้นไม้หรือว่าเอาไปผสมดินแล้วเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้ตาย จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นด่างมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นค่ะ มันประมาณ เจ็ดจุดห้า เป็นด่างนิดๆเองค่ะ ดินโดโลไมต์แล้วก็ปูนขาวเนี่ยมันจะมีความเป็นด่างมากกว่านี้ แต่รู้ไหมคะว่าความเป็นด่างแล้วก็ปริมาณของธาตุอาหารเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชนิดไม้ที่เราเอาไปเผาด้วย ถ้าเป็นพืชที่มีอายุยืนเป็นต้นไม้ใหญ่ มันก็จะมีความเป็นด่างแล้วก็ปริมาณธาตุอาหารเยอะกว่าต้นไม้ที่มีขนาดเล็กค่ะ ทีนี้มาดูงานที่เขาวิจัยเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เขาได้เอาแกลบข้าวเนี่ยมาเผาใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะเผาไปได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ไม่สามารถเผาได้ มันก็จะเป็นขาวๆนั่นแหละค่ะ ไอตัวนี้เนี่ยที่เรียกว่าขี้เถ้าพอเอาไปละลายน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ละลายน้ำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ละลายน้ำไม่ได้ ตรงที่ละลายน้ำได้นี่นะคะที่น่าสนใจ ที่มักเอาไปผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นราดโคนต้นไม้ เห็นคลิปเมื่อสมัยก่อนเขาก็เอาส่วนนี้แหละค่ะไปทำสบู่ซักผ้ากัน มาดูกันค่ะว่าไอ้ส่วนที่ละลายน้ำได้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง หนึ่งเลยเขาก็จะมีโพแทสเซียมคาร์บอเนตนะคะ สองมีโซเดียมคาร์บอเนต และอันที่สามก็คือโพแทสเซียมซัลเฟตค่ะ เห็นไหมคะว่าธาตุหลักที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือโพแทสเซียมค่ะ ซึ่งสำคัญต่อพืชเลยล่ะค่ะ ทีนี้เขาก็เอาไปแยกละเอียดเลยนะคะ โดยเอาขี้เถ้าทั้งกองเนี่ยเอาไปเข้าเครื่องวิเคราะห์แบบละเอียดผลมันก็ออกมาว่า ความเป็นด่างนะคะ พี เอช เขาก็อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ก็เป็นด่างนิดๆนะคะ ธาตุคาร์บอนที่เป็นเถ้าดำๆเนี่ยมันก็จะมี เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธาตุไนโตรเจนจากขี้เถ้าจาก หนึ่งกิโลเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดสองห้า กรัม ธาตุฟอสฟอรัสก็จะมีอยู่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด กรัม แล้วก็ธาตุโพแทสเซียมนะคะ จากขี้เถ้าใน หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยมันก็จะมีถึง สองจุดเจ็ดหนึ่ง กรัม ซึ่งมากกว่าไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะ แคลเซียม หนึ่งจุดสองสี่ กรัม แมกนีเซียม ศูนย์จุดสามแปด กรัม สังกะสี สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิกรัม เหล็ก สองร้อยสามสิบเก้า มิลลิกรัม ทองแดง ห้าจุดเจ็ด มิลลิกรัม โมลิบดีนัม สองร้อยห้าสิบห้ามิลลิกรัมเห็นไหมคะว่ามีธาตุอาหารเนี่ยเยอะแยะเลยโดยเฉพาะโพแทสเซียมนะคะมีปริมาณโพแทสเซียมเยอะกว่าตัวอื่นๆ
ที่พูดมาเนี่ย
ก็เลยสามารถเอาไปทำปุ๋ยหวานได้ จากนั้นนะคะเขาก็ใช้ขี้เถ้าเนี่ยไปเป็นตัวปรับสภาพดินเพื่อที่จะใช้ปลูกมันสำปะหลัง ทดลองไปทดลองมาเขาก็จะสรุปได้ว่าขี้เถ้าสองตันต่อไร่กับปุ๋ยโพแทสเซียม ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อเอาไปเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ใส่ขี้เถ้าเลยก็พบว่าถ้าเกิดว่าใส่ขี้เถ้าแกลบในปริมาณเท่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าใส่ขี้เถ้าแกลบเยอะกว่านี้เนี่ยมันก็ได้ปริมาณเท่าๆกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยปริมาณ สอง ตันต่อไร่เนี่ยจึงเหมาะต่อการเอาไปปรับสภาพดินค่ะ จากผลงานที่บอกมาถ้าเกิดว่าเอาขี้เถ้าเนี่ยมาปรับสภาพดินแล้วก็เอามารองก้นหลุม หรือเอามาผสมดินเพาะปลูกมันก็จะทำให้ผลผลิตของพืชเนี่ยมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพราะมันเป็นการเพิ่มธาตุโพแทสเซียมให้กับดินค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ